สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาจากไหนกันเนาะ
มาจากชลบุรีครับพี่
ชลบุรี ทำไมได้ขึ้นมาถึงบุรีรัมย์ครับนี่
อ๋อพอดีกลับบ้านงานแต่งน้องต่างจังหวัดครับ
อ๋อ
ชัยภูมิ
อาจารย์เป็นคนชัยภูมิเหรอ
ผมเป็นคนขอนแก่นครับพอดีได้แฟนชัยภูมิ
ขอนแก่นได้แฟนชัยภูมิทำงานอยู่ชลบุรีแต่มาซื้อเครื่องเสียงที่บุรีรัมย์
ครับผม ใช่ครับ
สั่งไว้นานอย่างชุดนี้อาจารย์
ก็น่าจะร่วมๆสองเดือนแล้วนะอาจารย์ต้อมเนาะ
ใช่ครับตั้งแต่เมษา
ที่ที่ว่าจะมาวันที่สิบสองหรือเปล่า
ที่ว่า
ใช่ครับใช่ใช่
อยากให้พี่มาถ่ายวันที่สิบสองแล้วไม่ว่างอ่ะ
เออ
ใช่พี่เขานี่แหละ
ก็เลยเลื่อนมาใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เลยเลื่อนมามางานแต่งเนาะงานแต่งใครนะเมื่อกี้
งานแต่งน้องแฟนครับ
งานแต่งน้องแฟนก็เลยเลื่อนมาเป็นวันนี้มารับของวันนี้
ใช่ครับ ครับผม
โอ้สั่งจองไว้ตั้งแต่สองเดือน
ครับผม
แล้วอาจารย์เคยเล่นไหมเคยเล่นเครื่องเสียงมาก่อนไหม
ก็ไม่ครับ
อันนี้เป็นชุดแรกเลย
ชุดแรก
อะไรโดนใจให้เล่นนะ
ก็ความชอบอะครับ
ความชอบ
ชอบในเสียงเพลงดนตรีด้วยแหละ
เออแล้วทำไมถึงได้เลือกตู้แบรนด์นี้ครับ
ก็ ชอบน้ำ
หรือว่าเป็นเป็นเพราะอาจารย์ต้อมแนะนำ
ก็เป็นชอบน้ำเสียงด้วยแหละครับ ก็คือแล้วก็ปรึกษาทางอาจารย์ต้อมเขาก็เลยแนะนำ
แสดงว่าเคยฟังมาก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ฟังใน YouTube
ใน YouTube เนาะ
ใช่ครับ
เออวันนี้เป็นตัวสิบแปดนิ้ว สิบแปดนิ้วสี่ใบเสียงกลางสี่ใบ
ครับผม
เออแล้วชุดนี้จะเอาไปไว้ที่ไหนนี่
ก็เอาไว้ที่ชัยภูมิครับ
ชัยภูมิอ๋อแสดงว่ารับรับรับวันนี้ก็เสร็จก็คือไปชัยภูมิ
ครับผม ครับผม
กลับไปชัยภูมิไปที่นู่น
ครับผม
เอาแล้วต้องลงไปทำงานคืนไหมอาจารย์
ก็ไปครับผม
ไปทำงานเนาะ
ครับผมเสร็จงานแต่งน้องวันจันทร์นี้ก็วันอังคารก็เดินทางกลับ ชลบุรี
อ๋อเอาแล้วชุดนี้ได้ไปลงงานแต่งไหม
ครับผมนี่แหละจะเอาไปโรงงานแต่งวันจันทร์นี้
อ๋อ
งานแรกเลยครับ
อันนี้แสดงว่าเอาเอาไปประเดิมงานเลยใช่ไหมนี่
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เออเอา จากร้านกิตติอีเล็คทรอนิคอำเภอลำปลายมาศขอบคุณอาจารย์ด้วยละกันครับผมนะฮะ อ่ะวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับชุดนี้เดี๋ยวรายละเอียด
เยอะ
ค่อยคุยกับต้อมดีกว่าเนาะ
ได้ครับ
อ่า
อันนี้เอฟ
เดี๋ยว
ซี พี่ดำเขารู้จาก
เออ
Facebook ผมจากจากช่องทางพี่ดำ
เออ
ใช่
ก็เลยสั่ง
ก็เลย
เลย คุยกับต้อม
ทักมาถามทำไมนั่นแหละครับก็เลยโดนเลย
เออ โดนป้ายยาเลย
ใช่ครับ
อ่าโอเค เดี๋ยวได้ชุดนี้ไปลั่นงานแต่งก่อนเนาะ
ครับผม
งานแต่งแล้วก็อยู่ที่ชัยภูมิชุดนี้จะไปอยู่ที่ชัยภูมิเป็นเขยชัยภูมิครับผมนะจากร้านกิตติอีเล็คทรอนิคอำเภอลำปลายมาศครับผมโซนทางนู้นเครื่องเสียงเยอะไหมบ้านแฟนอะ
ก็มีเยอะอยู่ครับ
เยอะอยู่เนาะ
ครับผม
สี่คูณสี่ผมว่าก็โอเคนะ สำหรับ
ก็
เล่นไปเรื่อยๆแล้วกัน
ครับผม
ถ้ามันยังยังไม่สะใจค่อยสั่งเพิ่ม
ใช่ครับ
<laughs> เล่นเล่นทีไรมีแต่หมดตังค์เพิ่มทุกทีนะอาจารย์ต้อมเนาะ
ไม่เคยพอครับ
ไม่เคยพอครับผมนะวันนี้เป็นสามทางไหม
วันนี้สามทางครับ
สามทางครับผมนะเสียงกลาง
ใช่
แยกอิสระกันครับผมนะฮะ เสียงกลางเป็นของทางร้านกิตติอีเล็คทรอนิคอำเภอลำปลายมาศครับผมนะฮะ ตัวนี้ขายดีมากตู้ตัวนี้นะฮะ ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวให้อาจารย์ต้อมเขาต่อ ระบบให้มันเรียบร้อยก่อนครับผม sub bass ก็จะเป็นของเทอร์โบแปรผันครับของค่าย Infinity ช่องจอมกาบเชิงนะครับ ผมว่าชุดประมาณนี้นะฮะ สวยดี สี่คูณสี่นะครับกำลังแบบ ไม่ใหญ่มากไม่เล็ก พอพอดีพอดีครับผม อันนี้ก็จัดให้จัดให้ทั้งเซตเลยเนาะ
ใช่ อันนี้เดินระบบใหม่หมด
เออนี่ครับ จัดให้แบบสวยๆ งามๆเลยครับผมนะ ได้ power amp ของ B-Tech ด้วยครับผมนะ power amp น้องใหม่ครับ B-Tech ของอาจารย์บอลจักรจี นะฮะ หรือสั่งได้ที่ Infinity ครับ หรือที่ร้านกิตติอีเล็คทรอนิคอำเภอลำปลายมาศก็มีจำหน่ายแล้วนะครับ พี่น้องครับ ขับ low เป็นเมกาเก้าศูนย์ศูนย์สี่ Pro ครับ ของทาร์ป มาที่นี่ครบจบทุกอย่างครับผมนะ ปรึกษาอาจารย์ต้อมได้ครับ สายสัญญาณนะครับ สายลำโพงนะครับ ดอกลำโพงนะครับ ตู้ลำโพง ทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับเครื่องเสียงครับผมนะที่ร้านกิตติอีเล็คทรอนิคอำเภอลำปลายมาศครับพี่น้องครับฝากไว้ด้วยแล้วกันร้านนะครับ อยู่ตรงข้ามที่ว่าการอำเภอ ลำปลายมาศเลยนะครับ บางท่านก็ยังไม่ทราบนะครับ ก็มาที่หน้าที่ว่าการอำเภอลำปลายมาศนะครับนู่นที่ว่าการอำเภอลำปลายมาศอยู่ฝั่งตรงข้ามกับร้านเลยนะครับผมอันนี้เป็นที่ฉางครับ มีตู้ หลากหลายแบรนด์ หลากหลายช่างของอีสานใต้นะครับของภาคอีสานนะครับให้พี่น้องได้เลือกฟังเพื่อเป็นการตัดสินใจในการ จะซื้อ นะครับเครื่องเสียงหนึ่งชุดไปฟังไปใช้งานนะครับเนี่ยมาที่นี่ได้ครับมีลอง ครบ นะครับ ทุกสูตรครับผมนะฮะ หรือว่าจะเป็นแบรนด์ชั้นนำของระดับประเทศก็มีนะครับ สวยงามอาจารย์ต้อม แต่ละเซตจัดส่งให้ลูกค้านะครับ
อ่า แต่ละเซตไม่เหมือนกันนะผมบอกก่อน
จริงแต่ว่ามันสวยนะสวยมาก แล้วแต่ใครชอบครับจะด้านหน้าก็ได้หรือเอาไปไว้ด้านหลังก็ได้นะฮะก็บอกอาจารย์ต้อมได้นะครับผม เรามาดูอาจารย์ต้อมเขาต่อเลย แยกสี สีแดงคืออะไร
เบส
หนึ่งสองเบส
ครับสามสี่เสียงกลาง
เสียงกลาง
ห้าหกเป็นแหลม
อ่า แยกสี สวยงามครับ
ได้ อันนี้
เดี๋ยวรออาจารย์ต้อมลองเสียงให้ฟังครับผม สิบแปดนิ้วไว้
ร้อยห้าแม่เหล็กสองก้อน
ของ
ตูมตามครับ
ตุ้มตามนะ
ครับผม
เสียงกลางล่ะ
เสียงกลางด้านใน สิบสอง นิ้วเป็น Soundtech ส่วนเสียงแหลมเป็นของคาเนะ
คัน
อ่า เอ็น เจ็ดห้าหนึ่งเป็นตัว
เป็น
Neo
ตัวนีโอด้วย
ใช่ อันนี้สามทาง
อืม ค่าตัวเท่าไรเนี่ย บีเทค
หมื่นห้าพันเก้า
ครับเสียงกลางแหลมเนาะ
ใช่ สิบสอง นิ้ว channel ละสอง กลางแหลม channel ละสอง อันนี้ แปด โอห์มอยู่ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ ส่วน สี่ โอห์มอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ต่อช่องนะ
อืม
ใช่
อันนี้คลาสอะไร
คาเทสครับ
คลาสเฮดนะครับพี่น้องครับกลางแหลมเสียงใสมากเลย
ใช่ครับ
เจ๋ว
ชอบ
แล้ว
อันนี้ทาร์ป
ราคา
อันนี้สาม ตอนนี้เป็นตัว ไอ แล้วนะครับ ขายอยู่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาท
ตัวไอแล้วเนาะ
ใช่ครับ อันนี้พี่เขาโอนมาซื้อก่อนที่ตัว ไอ จะออกตลาด แต่ว่า ไอ ตอนนี้ก็ของขาดตลาดอยู่ครับ
อืม ทั้งหมดนี้ประมาณ
น่าจะมีสองแหละครับ
เกือบสอง
ใช่ครับ
เกือบสองนะครับพี่น้องครับผมนะฮะเซตนี้ครับไปอยู่ชัยภูมิครับผมอ่ะ โอเคขอบคุณอาจารย์ต้อมและก็ร้านกิตติอิเล็กทรอนิกส์ด้วยละกันครับ ขอบคุณอาจารย์ด้วยละกันครับผม
ครับ
จริงๆน่าจะเจอกันตั้งแต่วันที่สิบสองแต่ไม่ได้มาเนาะ
ครับผม
ไม่เป็นไรวันนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะวันนี้ถือได้ได้มาเจอกันครับผมก็ส่งมอบอ่ะอีกหนึ่งชุดหนึ่งเซตจากร้านกิตติอิเล็กทรอนิกส์อำเภอลำปลายมาศครับพี่น้องครับ